สวัสดีครับ นางรองพอได้เล็มพบกับผมโทนสายเสียบครับ วันนี้ผมและก็ล้านสายเจ้าจะพาพ่อแม่พี่น้องไปตีผึ้งหลวงครับ ผึ้งหลวงรังนี้ก็เป็นเซียนติ๋งแหด่องครับ เจออยู่กับต้นพวงครับ กลางสวนมัน เดี๋ยวเราไปดูครับ ว่าจะเป็นรังใหม่หรือรังเก่าครับผม จะพอตีได้หรือเปล่าครับ ตอนนี้ล้านสายเจ้าก็อยู่กับผมเรียบร้อยแล้วครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับอุปกรณ์ ก็เป็น
บวบเหมือน
บัวแพงคือเดิมครับ แล้วก็ถังมีดครับ เดี๋ยวรอคนงานเขา กู้มันออกไปก่อนครับพี่น้อง เซียนติ๋งแหด่องกระแจงอยู่ทางนู้นครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูครับผม เซียนติ๋งบอกว่าอยู่กับป่ามันครับ
ลงเฮ็ด
โอ้
ผึ่งจะมาจับตัว
ใช่ไหม
แต่มันป่าก็
โอ้เท่ากำลังนั่นเลยพี่หลาน เท่าเปล่า นู่นครับพี่น้องรัง นั่นแหละครับ
15 วันพอดี
ก็ ยังไม่เอาดอกครับพี่น้อง เหมือนผึ้งยังมาจับใหม่อยู่ครับ เดี๋ยวอีกประมาณ15 วัน ถ้าไม่มีใครมาเอาก่อน เดี๋ยวเรามาเอาครับ ไปครับ พลาดอีกแล้วครับผมวันนี้ พลาดทั้งวันครับ สรุปก็แห้วครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเอาไว้ให้ใหญ่กว่านี้อีกจัก15 วันก่อนครับ เราค่อยมาดูใหม่ครับผม งั้นก็วันนี้โทนสายเสียบก็คงจะต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้แหละครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ